นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้กล่าวว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รับตัวอย่างวัคซีนของซิโนฟาร์มที่มีชื่อทางการค้าว่าโควิโลจำนวน เจ็ด รุ่นการผลิตในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเพื่อใช้ตรวจวิเคราะห์คุณภาพทางห้องปฏิบัติการประกอบการพิจารณาออกหนังสือรับรองรุ่นการผลิตหลังจากได้รับตัวอย่างทางสถาบันชีววัตถุกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งทำหน้าที่ห้องปฏิบัติการควบคุมคุณภาพวัคซีนภาครัฐได้เร่งทำการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างทันทีประกอบการตรวจด้านเอกลักษณ์ความปลอดภัยและการตรวจลักษณะทางกายภาพและเคมีโดยผลตรวจตัวอย่างวัคซีนทั้ง เจ็ด รุ่นการผลิตในทุกรายการตรวจสอบผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานข้อกำหนดมาตรฐานของวัคซีนตามที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ส่วนการพิจารณาข้อมูลจากเอกสารสรุปกระบวนการผลิตในแต่ละรุ่นที่ผู้ผลิตส่งมานั้นมีข้อมูลรายงานกระบวนการผลิตและคุณภาพของสารที่ผลิตในแต่ละขั้นตอนที่สำคัญตั้งแต่เชื้อไวรัสเซลล์ตั้งต้นสารตัวกลางในแต่ละขั้นตอนจนถึงวัคซีนสำเร็จรูปซึ่งผลการพิจารณาพบว่าวัคซีนทั้ง เจ็ด รุ่นการผลิตที่ส่งมายังประเทศไทยมีกระบวนการผลิตการควบคุมคุณภาพที่สอดคล้องตรงตามที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับทางอย.ขณะที่การตรวจสอบอุณหภูมิของการขนส่งวัคซีนตั้งแต่ต้นทางจนถึงสถานที่เก็บวัคซีนภายในประเทศพบว่าอุณหภูมิอยู่ในช่วงความเย็นที่เหมาะสมกับการรักษาสภาพความคงตัวของวัคซีนโดยวัคซีนซิโนฟาร์มทั้ง เจ็ด รุ่นการผลิตได้ผ่านเกณฑ์การรับรองรุ่นการผลิตของประเทศกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จึงได้ออกหนังสือรับรองรุ่นการผลิตวัคซีนทั้ง เจ็ด รุ่นการผลิตจำนวนรวม หนึ่ง ล้านโดสเพื่อให้สามารถนำไปใช้ตามแผนการจัดสรรวัคซีนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเร็วสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนเข้าถึงวัคซีนอย่างทันเหตุการณ์